วันนี้เราหนีน้องแมวนะคะ มาเที่ยวทะเลที่พัทยาค่ะ
ที่นี่ดีมากวิวหลักล้านเลยวิวเห็นทะเลด้วย ห้องพักใหม่สะอาดน่านอนมากๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยค่ะ เพดานมีดาวให้นอนนับด้วยนะ ตื่นเช้ามาเราลงไปเดินเล่นสวนหย่อมกัน มีตู้จำหน่ายอัตโนมัติให้ทุกชั้นเลยค่ะ เราก็ไปที่ชั้น F นะคะ จะมีทั้งสระน้ำแล้วก็สวนหย่อมให้เดินเล่น สวนน้ำที่นี่เป็นธีมอวกาศนะคะ น่าเล่นมากเลย มีมุมให้เล่นให้ถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยค่ะ
ส่วนที่นี่เขาใหญ่มากเลยเดินแบบชิลเลยดูดิแล้วก็เป็นวิวที่แบบ <gasps> สวยสดชื่นสุดๆเลย นี่นี่นี่มีดอกไม้เต็มเลย สวยด้วย
ที่จอดรถจะอยู่ที่เดียวกับตัวห้าง Terminal 21 Pattaya เลยนะ ให้วนไปที่ชั้น 2 นะคะ จอดรถแล้วกดไปที่ชั้น G เลยค่ะ ตรงไปจะเป็นห้างนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายนะคะ จะเป็นล็อบบี้ของโรงแรมค่ะ ราคาจะเริ่มต้น 2,000 กว่าบาทลองมานะ